มาครับผม อยู่กับโอ๋กินแซ่บกินนัวคือเก่าครับผม มื้อนี้ผัดกะเพราหมูสับ นี่ บ่กินหลาย แต่หมูสับกันครึ่งโลแล้วครับ เนี่ย อย่างกินครึ่งครับ ดูเรื่อง กับแกล้มครับผม ผัดเองเฮ็ดเองกินเองครับผมมื้อนี้ บ่แซ่บให้มันรู้ไป เนี่ย คำแรกครับผม แซ่บนัวก็ครับพี่น้อง
3 นาทียังไม่เข้าปากเลย
เต็มคำด้วยครับ สุดยอด จวดจ้าดครับ ซึ่งเผ็ดทั้งแซ่บ แซ่บถึงทรวงเลยบัดนี้ ผัดกะเพราของแท้ครับผม เบิ่งนี่ล่ะ ทุกคำต้องมีพริกครับผม โอ้ เจ็บเข่า เจ็บเข่า แซ่บนัวครับพี่น้อง อ้ำ